สวัสดีครับผมชัยยาอินทเสนนะครับขออธิบายขยายความเกี่ยวกับมาตรฐานที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศตัวบ่งชี้ที่ 3 นะครับ การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษานะครับในตัวบ่งชี้นี้ประกอบด้วย 4 ประเด็นพิจารณานะครับซึ่งใน 4 ประเด็นพิจารณานี้นะครับเมื่อดูนิยามเกี่ยวกับตัวบ่งชี้นี้เราจะพบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการการกระจายอำนาจของเขตพื้นที่นะครับไปยังสถานศึกษาหรือไปยังหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงเป็นการประสานเชื่อมโยงกับองค์กรบุคคลองค์กรหน่วยงานบุคคลอื่นๆด้วยนะครับ ในตัวบ่งชี้นี้นะครับเราก็จะพิจารณาในส่วนของประเด็นพิจารณาที่3นะครับซึ่งประเด็นพิจารณาที่3นะครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานะครับจากภาคส่วนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งจะมีความคำสำคัญนะครับคำสำคัญที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนี้รวมหมายถึงนะครับการประสานกับองค์กรหน่วยงานอื่นๆนะครับที่สนใจหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนนะครับในการที่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมด้านของวิชาการงบประมาณหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งการมามีส่วนร่วมในส่วนนี้ก็รวมถึงการมีแสดงความคิดเห็นนะครับการเสนอแนะช่วยเหลือแนวทางต่างๆด้วยนะครับ ในส่วนของการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมนะครับตรงนี้หลายเขตพื้นที่หลายสถานศึกษาในสังกัดนะครับก็จะมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่ผ่านๆมาก็ปรากฏให้เราเห็นได้ชัดเจนอย่างเช่นโรงเรียนประชารัฐก็จะมีองค์กรเอกชนต่างๆเข้ามาให้ความร่วมมือสนับสนุนนะครับองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นประมาณนี้นะครับในส่วนของสพท.เองหรือสำนักงานเขตพื้นที่เองนะครับมีรูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานนะครับเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของหน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาร่วมมือกับเรานี้เรามีแนวทางมีมาตรการหรือว่ามีเงื่อนไขมีกฎระเบียบอะไรยังไงบ้างนะครับในการที่จะเป็นการ ขอการสนับสนุนหรือว่าเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกับพวกเรานะครับ ในประเด็นพิจารณาที่ 3 นี้นะครับเราจะมีการประเมินระดับคุณภาพด้วยนะครับซึ่งในระดับคุณภาพของเรานะครับ ในระดับคุณภาพที่5นะครับเราก็จะมีอยู่3เงื่อนไขที่จะพิจารณาว่า เขตพื้นที่ของเราจะได้ระดับที่5นั้นจะต้องมี3เงื่อนไขแล้ว3เงื่อนไขนี้จะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขที่1คือการส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้หน่วยงานนะครับ มีส่วนร่วมกับเขตพื้นที่นี้มีความชัดเจนนะครับเรามีกระบวนการที่ชัดเจนหรือเปล่ากระบวนการที่ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่สนใจจะเข้ามามีส่วนร่วมกับเรานะครับ แล้วกระบวนการนั้นมีผู้เข้ามามีส่วนร่วมกับเราอย่างไรนะครับผลออกมานะครับเป็นอย่างไรเป็นตัวอย่างและต่อเนื่องได้หรือเปล่าบางเขตบางพื้นที่นะครับ การประสานการมีความร่วมมือเราจะทำเป็นครั้งคราวนะครับแต่จริงๆแล้วกระบวนการตรงนี้จะต้องมีเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน ในช่วงระยะปีงบประมาณหรือแม้แต่ข้ามปีงบประมาณก็มีกระบวนการที่ชัดเจนแล้วก็มีแนวทางที่จะประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้หน่วยงานองค์กรบุคคลอื่นเข้ามามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ทีนี้ในอันต่อมาก็คือสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ มีผลงานผล การปฏิบัติงานส่งเสริมที่ชัดเจนนะครับนำไปสู่การปฏิบัติได้นะครับมีกระบวนการที่เป็นระบบคำว่าเป็นระบบในที่นี้ก็หมายถึงว่าเขตพื้นที่มีการดำเนินงานโดยผ่านกระบวนการที่ถูกต้องนะครับมีผู้มาร่วมงานแล้วก็มีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจนนะครับจนบรรลุเป้าหมายนะครับ ครับต่อมาเป็นเงื่อนไขที่3ในระดับคุณภาพที่5นะครับสำนักงานเขตพื้นที่ต้องมีการสร้างและพัฒนานะครับ ประสานเชื่อมโยงเครือข่ายนะครับให้มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับมีวิธีการทำงานบรรลุตามเป้าประสงค์ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับการดำเนินงานนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างได้หมายความว่าเขตพื้นที่จะมีรูปแบบวิธีการทำงานนะครับที่บรรลุตามวัตถุประสงค์หมายวัตถุประสงค์เป้าหมายของเขตพื้นที่ในที่นี้หมายถึงว่าโครงการกิจกรรมต่างๆที่เขตพื้นที่ดำเนินการเกี่ยวกับตัวชี้วัดหรือว่าประเด็นพิจารณาตัวนี้นะครับเขตพื้นที่สามารถดำเนินการได้บรรลุตามเป้าหมายที่เราตั้งหรือที่เรากำหนดไว้คำว่าเป้าหมายตรงนี้อย่างเช่นเขตพื้นที่มีโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมนี้จำนวน5โครงการเราก็ทำได้ทั้ง5โครงการใน5โครงการเราก็ยังบรรลุต่อไปอีกว่ามีบุคคลที่สนใจเข้ามามีส่วนร่วมนะครับโดยสนับสนุนทั้งเรื่องของวิชาการงบประมาณบุคคลหรืองานทั่วๆไปเนี่ยตามแนวทางที่เรากำหนดไว้นะครับตรงนี้เขตก็สะท้อนออกมาให้เห็นได้ว่าเขตมีการดำเนินงานได้บรรลุตามเป้าหมายนะครับ ในส่วนของระดับคุณภาพที่1นะครับก็จะเป็นมีอยู่3เงื่อนไขเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าใน3เงื่อนไขนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าขาดความชัดเจนในแนวทางการปฏิบัตินะครับหรือขาดความชัดเจนในการดำเนินงานรวมถึงไม่สอดคล้องกับสภาพปัญหาหรือว่าข้อเท็จจริงของเขตพื้นที่นั้นๆนะครับ ในส่วนของ วิธีการกรอกข้อมูลนะครับการกรอกข้อมูลนะครับในเขตพื้นที่นะครับการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานะครับเขตพื้นที่ของเรานะครับ มีการประสานและสร้างความเข้าใจกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง อย่างไรนะครับ คำว่าประสานและสร้างความเข้าใจนี้ในที่นี้หมายถึงว่าเขตพื้นที่เราต้องมีแนวทางในการที่จะประชาสัมพันธ์หรือไม่ก็สื่อสารให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่เขาสนใจที่จะมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับได้มารับรู้ในกระบวนการในแนวทางที่เราดำเนินการอยู่นะครับบางทีบางครั้งเขาอาจจะอยากจะมาช่วยเหลือแต่ไม่มีช่องทางให้ บุคคลเหล่านั้นเข้ามาร่วมกับเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเขตก็จะต้องอาจจะต้องมีลักษณะเป็นโครงการหรือมีการประชาสัมพันธ์นะครับคำว่าโครงการในที่นี้ท่านอาจจะเป็นลักษณะของโครงการสร้างความเข้าใจกับหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่างๆนะครับเพื่อที่ให้เขาได้รับรู้ว่า สำนักงานเขตพื้นที่ของเราหรือว่าโรงเรียนในสังกัดของเราตอนนี้ดำเนินการอะไรอยู่บ้างนะครับมีข้อจำกัดหรือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับสิ่งเหล่านี้พอเราได้สะท้อนออกไปนะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจจะให้ความร่วมมือกับเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของรูปแบบการกำกับติดตามนะครับ การดำเนินงานทุกกิจกรรมทุกโครงการนะครับเขตพื้นที่จำเป็นจะต้องมีแนวทางหรือวิธีการกำกับติดตามว่าการดำเนินงานของเรามีการก้าวหน้าไปถึงไหนติดขัดตรงไหนหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคเช่นไรนะครับแล้วนำตรงนั้นแหละครับมาเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาไปสู่เป้าหมายสุดท้ายของเรานะครับ การจัดการศึกษาโดยครอบครัวนะครับในข้อที่2การจัดการศึกษาโดยครอบครัวสถานประกอบการบุคคลองค์กรชุมชนและองค์กรเอกชนนะครับ ในข้อที่2ใน แบบติดตามนี้นะครับ จะกรอกเฉพาะสพปหรือสพมที่มีการจัดการศึกษาทางเลือกนะครับตรงนี้นะครับ เขตพื้นที่ที่มีการจัดการศึกษาทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการจัดการ ศึกษาโดย โฮมสคูลที่เขาเรียกว่าโฮมสคูลการจัดการศึกษาโดยสถานประกอบการนะครับโดยองค์กรบุคคลอื่นลักษณะนี้นะครับเขตพื้นที่ของท่านถ้ามีนะครับให้กรอกในข้อที่2นี้ด้วยนะครับโดยมีรูปแบบวิธีการกรอกวิธีการดำเนินงานรวมถึงปัญหาอุปสรรคแนวทางการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างนะครับลักษณะการตอบก็คล้ายๆกับข้อที่1นะครับในเบื้องต้นที่ผมไม่ได้อธิบายนะครับทีนี้เรามาดูในการกรอกของ เขตพื้นที่นะครับที่มีการจัดการศึกษาทางเลือกนะครับในตารางที่ 1.3.3.1 นะครับ ตรงนี้นะครับในตารางนี้ ทางสพฐ.ได้กำหนดไว้ว่าการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับของเราที่กำหนดไว้ก็จะมี4ด้านด้วยกันคือโดยครอบครัวนะครับโดยสถานประกอบการโดยบุคคลแล้วก็โดยองค์กรชุมชนนะครับ ใน4ด้านนี้นะครับเขตพื้นที่ที่มีการจัดการศึกษาทั้ง4ด้านนี้จะต้องกรอกในตารางนี้นะครับ โดยเราให้ท่านกรอกใน3ปีการศึกษาคือปีการศึกษา 2560 ปีการศึกษา 2561 ปีการศึกษาพ.ศ. 2562 นะครับว่าในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ ในแต่ละด้านนะครับมีนักเรียนนะครับมีนักเรียนที่เรียนอยู่ในระบบนี้เท่าไหร่นะครับในแต่ละด้านแต่ละด้านถ้าด้านไหนมีท่านก็กรอกไปด้านไหนไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ พอมาคอลัมน์ต่อมาจำนวนผู้เรียนที่ ออกกลางคันนั่นหมายความว่า อันนี้เฉพาะปีการศึกษา 2562 นะครับนักเรียนที่ออกกลางคันนี้มีกี่คนนะครับ ทั้ง4ประเภทนะครับใน4ประเภทนี้ถ้ามีประเภทไหนออกท่านก็กรอกท่านประเภทไหนไม่มีนักเรียนหรือไม่ออกก็ไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับพอมาคอลัมน์ถัดมานะครับจำนวนผู้เรียนปีการศึกษา 2562 อันนี้เฉพาะปีการศึกษา 2562 นะครับว่า จบการศึกษากี่คน ตรงนี้เราดูเฉพาะชั้นป.6 ม.3 แล้วก็ม.6 นะครับว่า จบกี่คนแล้วกันนะครับในจำนวนที่จบทั้งหมดนี้นะครับ มีเข้าทดสอบโอเน็ตกี่คนนะครับ จบการศึกษาต่อจบการศึกษาและศึกษาต่อกี่คนจบแล้วมีงานทำกี่คนนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าท่านมาดูตามตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่เรากรอกนะครับเช่น ปี 2560 มีนักเรียนนี้นี่คือ ตัวอย่างนี้คือตรงนี้ผมเอาตัวภาพรวมสมมติว่าเขตของพื้นที่ของท่านนะครับรวมแล้วทั้ง4ประเภทนี้มี90คนก็คือใส่90แต่ว่าเวลาท่านกรอกเป็นรายประเภทไปทั้ง4ประเภทแล้วก็มีช่องรวมอยู่ข้างล่างแต่อันนี้ผมเอาตัวอย่างในนี้นี่คือตัวอย่างช่องรวมนะครับ ปี 60 มี 90 คนนะครับ ปี 61 มี 103 คน ปี 62 มี 100 คนนะครับ ทีนี้ปี 62 มันจะเชื่อมโยงไปในช่องคอลัมน์ต่างๆ ด้านขวามือนะครับ ปี 62 เนี่ยมีออกกี่คนนะครับ ออกกลางคัน 1 คนนะครับ ก็แสดงว่าเหลืออยู่ 99 คน ใน 99 คนเนี่ยจบการศึกษาในระดับชั้นป .6 ม .3 ม .6 กี่คน จะเห็นว่าป .6 10 คนม .3 10 คนม .6 12 คน ถามว่าโอ้ทำไมนักเรียนตั้ง100 คนแล้วจบแค่นี้ นักเรียน100 คนนี้รวมทุกระดับชั้นตั้งแต่ป .1 ถึงม .6 นะครับ แต่ที่เราดูว่าจบการศึกษาเท่านี้คือเอาเฉพาะ 3 ชั้นเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ เข้าสอบโอเน็ตก็เช่นเดียวกันนะครับ บางโรงบางแห่งอาจนักเรียนที่จบนี่อาจจะคนที่เข้าสอบโอเน็ตอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้จบออกมาแล้วมีงานทำนะครับ กี่คนนะครับ เราเอาเฉพาะ จบออกมาแล้วมีงานทำนี่เราเอาเฉพาะม.3 กับม.6 นะครับ เอาแค่ 2 ชั้นเท่านั้นนะครับ นี่คือในการกรอกข้อมูลในตารางที่ 1.3.3.1 นะครับ ทีนี้เรามาดูเอกสารนะครับ หลักฐานที่เกี่ยวข้องที่ต้องนำส่งในระบบนะครับ ก็จะมีแนวทางการกระจายอำนาจของเขตพื้นที่ หลายเขตพื้นที่นะครับ ก็จะมีระเบียบข้อบังคับจากส่วนกลางนะครับ ท่านก็เอาระเบียบข้อบังคับแนวทางตัวนั้นจากส่วนกลางกระจายไปแขวนไว้ตามเว็บต่างๆ หรือสื่อสารไปยังหน่วยงานองค์กรต่างๆ แต่ถามว่าสิ่งที่เรากำหนดเนี่ยมันครอบคลุมแล้วหรือยังนะครับ เขตพื้นที่อาจจะไปกำหนดแนวทางหรือมาตรการต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสภาพบริบทของเขตพื้นที่นั้นๆได้นะครับ แล้วก็ให้สามารถครอบคลุมกับกลุ่มเป้าหมายของเราคือนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ รายงานการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษารายงานนี้คือปีงบประมาณ 2562 กับ 2563 นะเราเอา 2 ปี ถามว่าทำไมเราเอา 2 ปี เพราะว่าเราต้องการที่จะมาดูความต่อเนื่อง ความเชื่อมโยงในการดำเนินงานของท่านนะครับว่าเรามีแนวทางการกระจายอำนาจอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับ มีการประสานส่งเสริมอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับ รายงานการมีส่วนร่วมลักษณะตรงนี้ที่เขตพื้นที่จะทำนะครับ หลายเขตก็ทำเป็น 1 ส่วนบ้าง 2 ส่วนบ้าง หรืออาจจะทำเป็นสรุปสั้นๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับ เขตพื้นที่สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวทาง แต่ยังไงก็ตามแต่ท่านจะต้องสะท้อนให้เห็นว่าท่านมีการนำเอาข้อมูลที่ดำเนินการในแต่ละปีงบประมาณนั้นมาสรุปเป็นรายงาน เพื่อนำไปใช้ต่อในการพัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับ รวมถึงนะครับผลการทดสอบทางการศึกษาโอเน็ตนะครับ ตามตารางที่ 1.3.1 ของนักเรียนทุกคนนะครับที่สอบนะครับตั้งแต่ป .6 ม .3 ม .6 ด้วยนะครับว่า ในแต่ละระดับชั้นมีนักเรียนที่สอบโอเน็ตกี่คนนะครับก็ขอผลโอเน็ตของนักเรียนรายบุคคลด้วยนะครับ ในส่วนของตรงที่กรอกเฉพาะตารางที่ 1.3.3.1 เท่านั้นนะครับนักเรียน จำนวนที่สอบโอเน็ตจะต้องส่งผลแนบมาด้วยนะครับหากท่านไม่มีผลตรงนี้ถามว่ามีผลต่อการพิจารณาระดับคุณภาพหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่มีเพียงแต่ว่าข้อมูลตรงนี้เราเก็บมาดูว่าการจัดการศึกษาทางเลือกทั้ง4วิธีนี้ผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างผลการเรียนของเด็กนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงนะครับเพื่อว่าเราจะมานำมาเปรียบเทียบกับการจัดการศึกษาที่อยู่ในระบบนะครับมีความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญกันหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะครับ จากการที่เราได้กลั่นกรองและก็ตรวจสอบเอกสารหลักฐานของปีที่ผ่านมาเราจะพบว่าเขตพื้นที่นะครับรายงานในประเด็นนี้ยังไม่ชัดเจนยังไม่ครบถ้วนรวมถึงไม่เป็นขั้นตอนในการที่จะอ่านแล้วผู้ที่สนใจนำไปใช้ในการ เป็นตัวอย่างหรือนำเป็นแนวทางได้นะครับครับในส่วนของประเด็นพิจารณาที่ 3 ก็ขอ อธิบายไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ